โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นางรอง สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวปนัดดา จันทวงศ์ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นระยะ หนึ่ง ปี สำหรับผู้ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายปรเมศวร์ บุปผาวัลย์ โดยใช้รูปแบบการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ครู บุคลากร และนักเรียนที่พึงประสงค์ อาร์ พี จี ห้าสิบเอ็ด โมเดล โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ ขั้นตอนการดำเนินงาน นโยบายรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ แผนการศึกษาแห่งชาติ มีการสวอต วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน วิกฤตโอกาส กระบวนการดำเนินงาน วิธีการขับเคลื่อน อาร์ พี จี ห้าสิบเอ็ด R Responsibility ความรับผิดชอบ ผลการดำเนินงาน บุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติหน้าที่เต็มเวลา ตรงต่อเวลา รับผิดชอบต่อหน้าที่ และตระหนักในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย P Participation การมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน โดยมีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนสำหรับนักเรียนประจำเพื่อเฝ้าระวังการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามมาตรการ หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้ม โดยเครือข่ายความร่วมมือจากส่วนราชการ ชุมชน ผู้ปกครอง โดยการได้รับความร่วมมือจากศูนย์อนามัยที่ เก้า ในการมอบชุดตรวจ เอ ที เค หน้ากากอนามัย จำนวน แปดร้อยยี่สิบสาม คน การฉีดวัคซีนของครูและบุคลากรได้รับความร่วมมือในการประสานการรับวัคซีนจากศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ และโรงพยาบาลนางรอง ครบ สาม เข็ม จำนวน เก้าสิบเอ็ด คน G Grace มีความโดดเด่นในตัวเอง มีศักยภาพความสามารถที่เฉพาะตัวของแต่ละคน บุคลากร ผู้เรียนมีความถนัด มีความโดดเด่นในทักษะอาชีพที่แตกต่างกันตามศักยภาพของแต่ละคน ทั้งนี้ได้สนับสนุนให้งานคหกรรมทำกิจกรรมน้ำสมุนไพรยามเย็น ให้นักเรียนหอนอนทั้ง สิบเจ็ด หอนอน ได้ดื่มน้ำสมุนไพร โดยการใช้วัตถุดิบจากงานเกษตรของโรงเรียน งานด้านโภชนาการสำหรับนักเรียนประจำ นักเรียนกินอิ่ม ถูกสุขลักษณะ พลานามัยแข็งแรง โดยการจัดทำโครงการกินหมดลดพลังงาน ส่งเสริมให้นักเรียนตักอาหารอย่างเพียงพอ กับปริมาณร่างกายของตนเอง และทานให้หมด เป็นการสร้างคุณธรรมที่ดีให้กับนักเรียน ห้าสิบเอ็ด Product ฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ มีการพัฒนางานหอนอน โดยการทำโครงการ Study Room มีการพัฒนาหอนอนให้กับนักเรียนทั้ง สิบเจ็ด หอนอน โดยการทำมุมอ่านหนังสือ ชั้นวางหนังสือ และโต๊ะอ่านหนังสือให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมรักการอ่าน และทำการบ้านในเวลาหลังเลิกเรียน การจัดการเรียนการสอนได้บูรณาการเข้ากับโครงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ปรับเปลี่ยนให้ชั้นเรียนมัธยมศึกษาปีที่สองได้เรียนวิชาเกษตร และได้ริเริ่มโครงการโคกหนองนาราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด โมเดล ปรับเปลี่ยนจากเกษตรทฤษฎีใหม่ การบริหารพื้นที่แบ่งเป็น สี่ ส่วน คือ สามสิบ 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 สิบ สามสิบ แรกขุดสระ สามสิบ ต่อมาทำนา สามสิบ ต่อมาปลูกไม้ยืนต้น สิบ คือคอกสัตว์และที่อยู่อาศัยที่ผสมผสานได้อย่างลงตัว โดยการขุดบ่อจะขุดเป็นคลองล้อมรอบพื้นที่และคลองไส้ไก่เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นภายในพื้นที่ การปลูกป่า ห้า ระดับคือ สูง กลาง เตี้ย เรี่ยดินและใต้ดิน สูงได้แก่ ตะเคียน ยางนา สัก มะม่วง มะพร้าว ไผ่ มะละกอ เป็นต้น เตี้ยคือ มะเขือ พริก กะเพรา เรี่ยดินคือ ฟักทอง แตงโม ใต้ดินคือ เผือก มัน ข่า เป็นต้น โดยปลูกตามคันนาผสมผสานอย่างลงตัว ตามหลักการพอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสู่เป้าหมายคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สาม ประการ ประกอบด้วย หนึ่ง ความรับผิดชอบ สอง ความมีระเบียบวินัย สาม ความซื่อสัตย์ และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอความเมตตาท่านประธาน และท่านคณะกรรมการ ได้โปรดให้คำแนะนำและชี้แนะ ขอน้อมรับไปปรับปรุง และพัฒนาการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไป ขอขอบพระคุณครับ